วันนี้ทีมงานโฟทีมาที่บ้านพ่พิสัยนะครสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกี่ยวข้าวนะฮะด้านหลังอยู่นั้นนะครับก้าวไล่ของคุณ,<ว>คณตูนคุณเกศรวงวิภาคนะครับให้คุณตูนเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าการใช้โฟทีของเราเนี่ยเห็นผลดีอย่างไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ใช้โฟทีมาติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องถึง4ปีก่อนอที่จะใช้โฟทีเห็นบอกว่าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากเยอะมากเกินอะเกินนา,นนาอย่างะไรก็คือจะใส่อัดทีละ555้าก็ประมาณ15 15กระสอบแล้วหลังจากเจอโฟทีแล้วครับเห็นบอกว่าปุ๋ยเนี่ยแบบใช้แค่พรมบางๆเองก็คือใช้แค่เหมือนคือเหมือนมีความเข้าใจมากขึ้นพอเราพ่นโฟทีไป แล้วก็เขามีค,ความแตกต่างคือข้าวเริ่มงม้ำเริ่มเขียวเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะก็สลมสลมแค่พอให้เขาได้กินไปก็ครั้งแรกอันนี้ก็ใส่ไป4ลูก9ก้าไร่รอบแรก4ี่ <4 S 2> ลูก,ลกรอบที่2อีก3ลูกก็เป็น7ลูก7จลูกจากเมื่อก่อนนี้15ลูกเท่ากับว่าคุณตูนเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง,คร,งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ปุ๋ยไม่ใช่ลูกระบาดสองบาทนะลูกละหกเจ็ดร้อยนะครึ่งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะอันนี้พันอะไรที่กำลังเกี่ยวนี้อันนี้พันจัสมินค่ะจัสมินนะครับพันยอดฮิตของคนไทยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับเมื่อก่อนนะนะคะที่ยังไม่เจอโฟทีก็คือนาแปลงนี้นะคะที่กําลังเกี่ยวก้าวไล่ก็จะได้ไม่เกินสามอุ้มอ่ะเมื่อก่อนนี้ได้สามอุ้มก็ประมาณสักหกเจ็ดเกวียนไม่เคยเกินเลยค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะไม่เคยเกินเจ็ดเกวียนแต่ตั้งแต่เราเจอโฟทีนะคะแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีก็คือ ได้สี่อุ้มก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ถึง11ตัน <Wow. S 1> 11ตันก้าวไล่เนี่ยนะก่ะอนหน้านี้ช่วงสงการฝนกระหน่ำเยอะเลยเล่าให้ฟังเลยครับฝน4ี่จะลบติดต่อกันตั้งแต่วันทนะี่เท่าไหร่ฝนตกตั้งแต่12มสองมจำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์แต่วันที่13นี่ตกมากเลยลูกเห็บหด่นเลยต้นไม้ใหญ่โค่นตอนวันนั้นหนูอยู่เวรเนาะต้นโพมันโค่นไง คือก็เลยมีความแบบเฮ้ยข้าวฉันพังหมดแล้วมั้งเพราะว่ากําลังเหลืองถ้าโดนโรคเห็บลูกเห็บขนาดนั้นอะข้าวเราจะหล่นเป็นแท้ๆแท่แแต่บังเอิญพอฝนหยุดเนาะหนูก็รีบมาดูนาปรากฏว่าไม่ล้มเลยแต่น้ํานี่ครึ่งต้นเลยนะน้ําขึ้นมาเต็มท้องนาเลยตรวจแปลงทั้งหมดหลายหลแปลงเนี่ยแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงที่กําลังเกี่ยว้ดยกาวไรน้ำวันนี้ยังไม่แห้งดีเลยยังเป็นที่โคนอยู่เลยไม่ล้ม แม้กระทั่งโดนฝนตั้ง3-4ตลบ3-4รอบนะครับลูกเห็บตกด้วยนะฮะช่วงสงการเนี่ยครับที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยวันนี้ย16เมษายนปี64ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็ เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกร,ร,กรอีกท่านหนึ่งที่กังวลมากเลยใช่วันนี้เกี่ยวแล้วนอนหลับแล้ววันนี้คือ,คอไม่เครียดแล้วใช่ไม่เครียดแล้วคือเกษตรกร,ร,กรลงทุนแล้วทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะนาเยอะนาน้อยยิ่งถ้าลงทุนมากๆถ้าฝนฟ้ามาแบบนี้เสียหายหมดคเครียดนอนไม่หลับแล้วเพื่อเพือความดันขึ้นอีกอแต่ทีนี้นพอเราเนาะเรามั่นใจไงว่าโฟทีเราเนี่ยต้นแข็งแล้วเราใช้อยู่ประจําถึงล้มก็ล้มต้นไม้ใหญ่ยังล้มเลยแต่ทีนี้ปรากฏว่าล้มก็ ไม่ไม่ล้มเนาะแค่อิจเอนชวยๆก็ไม่เสียหายชวยๆแบบนุนมๆนิดนึงด้วยด้วยพายุเข้านะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คมาทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยไม่มีข้าวล้มแบบละเนละหน้านะครับฝากอะไรกับผู้ชมอีกครั้งนงครับบางคนก็ยังก้าๆกลัวอยากลองอยากใช้แต่ไม่กล้าลองอยากให้ใช้เถอะค่ะอันนี้คือคำยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้จริงค่ะใช้ดีจริงค่ะไม่โกหกเพราะว่า เรื่องต้นทุนเนาะมันล้อเล่นกันไม่ได้ต้องลองค่ะถึงจะรู้ค่ะวันนี้ผมและคุณตูนต้องขอลาผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ